ดอยนะจะบอกว่าหมอกลงเมฆลงเห็นไหม ไม่ไม่สนใจแบบเล่นน้ำข้างล่างเหรอ จะบอกว่าถ้าเป็นแอปเปิลนะคะ คงตามหาน้องไม่ได้แล้วค่ะ นะพี่เจนยะ เฮ้ยเห็ดลมกลิ่นจะหอม อยากกินแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเอามาช่องพาพุงวีมุงแควกุนเนยกูแกค่ะ ก็ วันนี้นะคะแอปเปิลก็จะพาทุกๆคนไปวัดพระธาตุดอยเกิ้ง Let's go to ดอยเกิ้งค่ะ ไม่ได้ไม่ได้อ่าไปไปที่วัดนานแล้วนะคะ ก็เลยจะไป สักการะพระธาตุดอยเกิ้งหน่อยเนาะ วิวบรรยากาศ บ้านแม่งูดยามเช้าค่ะดีมากๆเลย ค่ะก็ก่อนที่จะเดินทางไปยังวัดพระธาตุดอยเกิ้งนะคะ ก็จะซื้อของ ขึ้นไปทำบุญเล็กๆน้อยๆเนาะ ซื้อของก่อนนะคะ
อยู่กับเบียร์นะคะกูโควิดจะไปไหนได้
พร้อมเดินทางไหมคะ
ไปอยู่อย่างนั้นเจ้าคน
พร้อมเดินทางค่ะ
พร้อมค่ะ อดตามไม่ได้ส่งเหมือนเจ้า
พร้อมค่ะ ไปซื้อของนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปยังวัดพระธาตุ ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นวิวที่ โอ้วิวยามเช้า โอ้แม่น้ำสวยจัง จอดครับ ค่ะ สวัสดีนะคะ ก็ ตอนนี้เนี่ยแอปเปิลก็มาอยู่ที่ สะพาน บ้านห้วยหินดำนะคะ คืออยากจะบอกว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลย เป็นแบบบรรยากาศยามเช้านะคะ เดี๋ยวจะ หันไปดูข้างหลังตรงใกล้ๆกับดอยนะ จะบอกว่าหมอกลงเมฆลงเห็นไหม วิวดีมาก วิวสวยมากเลย ก็วันนี้นะคะแอปเปิลไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ก็ยังพาน้องติ๋มแขกรับเชิญพิเศษมาด้วย
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างสะพานบ้านห้วยหินดำ
สนุกค่ะทุกคนสวย
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะสสอะไรส
สนุก
สนุกตรงไหนเนี่ยเราไม่ได้ไปไหนเลยนะ
อุ้ยสนุกสิเนี่ยดูน้ำ
คือคิดจะแบบเล่นน้ำป่อมแปมเหรอฮะ
ก็อยากจะเล่นอยู่นะถ้าว่ายน้ำเป็น
นี่นี่นี่จริงเหรอ
จริงถ้ามันไม่ลึกนี่ก็อยากจะเล่นอยู่นะ
โอ้ก็ว่าอยู่เพราะว่าน้ำมันแบบ
แล้ว
น้ำน่าเล่นอยู่นะจริงๆ
ใช่แต่รู้สึกว่าแบบเออข้างล่างอ่ะ
น้ำมันเชี่ยวเปล่าน้ำเชี่ยว
มัน มันจะเชี่ยวอยู่นะแล้วมันจะลึกด้วย
คือถ้าสมมติว่าลงไปก็อาจจะแบบตัวลอยปลิว
ใช่
หลั่งไหลลงไปกับสายน้ำเนาะ
จริง
ไม่ไม่สนใจแบบเล่นน้ำข้างล่างเหรอ
ว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> ใช่
ว่ายน้ำไม่เป็นโอ้ยเนาะเราต้องฝึกนะคะต้องฝึกต้องฝึก <laughs>
ใช่ก็จะฝึกอยู่แหละ
แต่ว่าแต่บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
ใช่บรรยากาศดีธรรมชาติแบบเขียวขจี
ใช่ ก็อยากจะบอกว่าวิวข้างหลังคือดี
สวยงามค่ะทุกค
<laughs> ใช
น
่
หาดูยากมากๆเลยทุกคนดูสิคะ
แบบ
มีทั้งแม่น้ำมีทั้งต้นไม้มีทั้งภูเขาค่ะทุกคน
เมน ธรรมชาติอบกอดพวกเราไว้
ล้วนๆใช่ ธรรมชาติล้วนๆนะทุกคน
วิวดีวิวดีบรรยากาศดีเป็นอะไรที่ perfect มากเลยแดดอ่อนๆยามเช้าทอแสงมาโอ้โหดูสิ
มันเป็นบทเพลงเลยกู
เหมือนเหมือน Jingle Bell ว่า Jingle Bell Jingle Bell Jingle Bell นี่นะคะ
เหรอ
ป้ายวัดพระธาตุดอยเกิ้งมีศาลาพักใจอยู่ตรงนี้ก่อนที่จะขึ้นไปยังวัด เอ้ย น้องวัว ก็คือกำลังขับรถขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็แบบเห็นฝูงน้องวัวนอนอยู่ตรงนี้ก็เลยแวะลงมาถ่ายรูปกับน้องวัวก่อนน้องวัวอันยอง <laughs> วัวครับ เฮ้ยวัวจะลุกวัวจะลุก ค่ะก็อยากจะบอกว่าวัวที่บ้านแอปปอนะคะไม่ใช่เหมือนวัวที่บ้านคนอื่นเนาะวัวที่บ้านแอปปอเนี่ยเขาจะปล่อยไว้นะคะให้วัวไปเดินขึ้นบนดอยแล้วเขาก็จะไปตามหาวัวเขาค่ะ <laughs> โดยจะมีการใส่ไอ้ตรงเนี้ยที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกลูกระฆังใส่ห้อยไว้นะคะ สัญลักษณ์ที่จะทำให้เจ้าของรู้นะคะก็คือกระดิ่งห้อยคอที่วัวใส่นั่นเองว่าเป็นของเจ้าของไม้ก็สามารถตามตัวน้องได้นะคะถ้าสมมติว่าเห็นกระดิ่งนี้ค่ะก็อยากจะบอกว่ากระดิ่งที่น้องวัวห้อยนะคะก็เป็นสัญลักษณ์ที่จะเจ้าของเนี่ยสามารถตามหาน้องได้เนาะแล้วก็จะบอกว่าถ้าเป็นแอปเปิลนะคะคงตามหาน้องไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> น้องไปไหนกับบูและยูโหลดแล้วก็คือต้องเดินขึ้นดอยอ่ะเดินไปหาว่าวัวตัวเองอยู่ที่ไหนนะคะ <laughs> บ่ไหวเด้อบ่ไหว <laughs> เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ ทางแถวนี้นะคะแอปเปิลก็เคยมาร่วมสร้างถนนนะคะเป็นถนนขึ้นวัดพระธาตุดอยเกิ้งนะคะจะเป็นทางที่ ก็แบบตอนนั้นจำได้เลยว่าโอ้โหแข็งแกร่งมากยกปูนแบกปูนนะคะเดี๋ยวจะแนบรูปให้ดูว่า เป็นยังไง ค่ะก็ <laughs> จากที่ดูน้องวัวมานะคะ ก็ขับมาต่อเจอน้ำตกที่ไหลลงมาคือสวยมากเลย นี่เลยข้างหลังแอปปอนี้นะคะ ใช่ไหมติ๋ม
ใช่ค่ะทุกคนน่าเล่นมากเลยค่ะทุกคน
น่าเล่นน่าเล่นสนใจเล่นไหมคะ <laughs> ไปเราเราจะลองลงไปดูค่ะ
สนใจไปไหม ไปค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะพาลงไปเล่นน้ำเล่นน้ำเดี๋ยวไม่ไปไปกว้างน้ำเล่นดูตามกันมาค่ะ ผจญภัยผจญภัย ท่องโลกกว้างปะ พี่บอกว่าอันนี้สิ
เอาไปจับมันได้หรอ
Let it go Let it go ว้าว ว้าว น่าเล่นมากเลยทุกคนโอ้ยน้องน้ำแบบน้ำเยอะมากมันเป็นหน้าแบบหน้าน้ำด้วย
หน้าฝนปะไม่ใช่หน้าน้ำ
ว้าว เอาขาที่
จะยาวลงไปเลิศ เลิศดี
ตะเกียบตีนที่มันโดนดินวิวดีมากเลยน้ำตก ดูสิโอ้ยถ้าไปถ้าไปตรงนู้นนะน่าจะแบบวิวสวยมากเลยค่ะแต่ว่าแอปเปิลพาทุกคนมาทึกแค่นี้พอเนาะถึงเนาะ
มาพูดแค่นี้พอ
มาทึกแค่นี้พอ โอ้ยบรรยากาศแบบ ได้ใจน้ำเย็นสบายมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว สาธิตสาธิต เป็นเป็นอะไรนะเป็นชาวป่าปะตักน้ำ โย่ นาจิเจนยะ ว้าว กลางลำน้ำ เสียงหาย
น้ำตกที่ห้วยหินดำค่ะทุกคน
โอ้ยตรงนั้นบอกแบบนี้คือหน้าไปหมดเลยนะ
อันนี้คือจะตกจริงนะทุกคนไม่ได้แสดง
ไม่มี acting ไม่มี acting
อย่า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 หาทำ คนบอกไม่มีนะ นี่แหละ
ก็น้องติ๋มของเราก็ตามหลังเรามานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูทางขึ้นวัดพระธาตุดอยเกิ้ง
รู้เลย
โอ้ยนี่นะคะจะเป็นทางแยกซ้ายขวานะคะวัดพระธาตุดอยเกิ้งของเราจะอยู่ทางนี้นะคะนี่เลย
ทางนี้หนองบัวค่ะ
ส่วนทางนี้นะคะจะไปบ้านหนองบัวคำค่ะทุกคนอย่าสับสนนะคะถ้าใครมาวัดพระธาตุดอยเกิ้งต้องมาทางนี้นะคะมีป้ายบอกอยู่ไปกัน จะเจอสิงสองตัวต้อนรับอยู่หน้าวัดนะคะ
ทำไมต้องรอเลย
เมื่อก่อน
ไม่มี
แม่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีสิงสองตัวเนาะ
ใช่ไหม
เพราะว่าแล้วก็เลยทำให้เขาสับสนนะคะแต่ว่าตอนนี้มีแล้วนี่เลยสิ่งนี้นะคะแม่ปอก็เคยเป็นคนทำนะ
สร้างรวม
เป็นเออสร้างร่วมนะคะสร้างร่วม
กับเพื่อนเพื่อน เราใช้มอเตอร์ไซ
ก็เมื่อก่อนเนี่ยจะบอกว่าทางขึ้นวัดพระธาตุดอยเกิ้งนะคะ ยังไม่ได้ปูคอนกรีตนะเพิ่งมาปู เอ่อหลายปีที่ผ่านมาแต่ว่าเมื่อก่อนไม่มีคอนกรีตก็คือเป็นทางแบบลูกรังทางแบบ สู้ตาย แบบ
อ๋อ
นี่นะคะทางรอบๆตรงนี้นะจะมีแต่ไม้สักนะคะ นี่ไม้สักก็จะมีผ้าเหลืองผูกไว้นะเขาเรียกว่าการบวชต้นไม้นะคะ
เนี่ยนะ
เพื่อไม่ให้เขาตัดนะคะ เป็นสัญลักษณ์เนาะ นี่เลย สองข้างทางฝั่งนี้นะคะ จะเป็นต้นสักเนาะแถวนี้
เป็นผ้าเหลืองนะ
น้องห่มผ้าเหลืองหมดเลยนะคะ
ถือศีล
<laughs> ต้นไม้ถือศีลอย่างนี้เหรอไม่ใช่ไหม
<laughs> แค่ตาเกียร์ของหมดเดียว
ใช่ห้ามตัดห้ามตัดเขาไม่ให้ตัด
เขียวว่าเขียวว่า
เต็มไว้บอ ว่าตายสู้ตาย ค่ะทุกคน
เกียร์แตงเด้อบ่สิ
เต็มตรงนี้ชันนะ
เกียร์แตงเด้อสิไง
ค่ะทุกคนตรงนี้นะคะ ทางจะชันมากๆเลย เราต้องลงอย่างระมัดระวังนะคะ ใช้เกียร์ต่ำเนาะ เป็นทางลงเขานะคะ
นี่ไงหมายกอง
อ๋อใช่ใช่ใช่ ก็เมื่อก่อนนะคะ ตรงนี้นี่คือรถขึ้นไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นทางที่อันตรายที่สุดแล้ว มันมันเป็นไม่มีคอนกรีตอ๋อแล้วมันก็เป็นทางทางชันนะคะ เวลาขึ้นก็แบบสูงปี๊ดเลย ไม่ใช่สูงปี๊ดหรอกคือแบบขึ้นขึ้นก็คือขึ้นไปยาวๆอ่ะ อันนี้คือยังลงไม่สุดเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะแวะพักรถข้างทางสักแป๊บนะคะ เพราะว่า เอ่อเราใช้น้องเราก็ให้น้องพักบ้างคนเรา
รักสวยอ่ะ
แล้วเครื่องแล้วเครื่องแก่แล้วค่ะ ก็ต้องให้พักบ้าง
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้วัวใครอีกเนี่ย
วัวชาวบ้านวัวแล้วก็
วัวชาวบ้านนี่ใส่
ก็เหลืองด้วยว่า
ไอยอันนี้อันนี้แบบใส่อันนี้แบบใส่ใส่กระดิ่งให้หรือว่าใส่อ๋อใส่กระดิ่งตัวเดียว อ๋อวัวชาวบ้านนะคะ
เพราะว่าพอแกขึ้นเนี่ยหรือไม่พอแกขึ้นหรือห้า ปีละครั้งนะพอแกขึ้น
ทะเล อังขึ้นทะเล
มันแบบขึ้นจะขึ้นจากเจ้าของอ่ะ
โห
เนี่ยเนี่ย
ทุกคนคะคือเมื่อกี้แม่บอกว่าวัวที่เห็นอ่ะ บางครั้งอ่ะ
ลงมาใช่ปะ
คือเจ้าของอ่ะ จะปล่อยน้องวัวน่ะ ไปขึ้นตามไปบนดอยนะคะ แล้วก็เจ้าของจะตามหาน้องวัวทีหลังคือ ปีละครั้งบางครั้งอ่ะ ปีละครั้งนะคะ ค่อยตามหาวัวตัวเองอ่ะ
ปีละ ปีละสองแสนนะ
ปีละสองสามครั้งโอเค ตกใจตกใจนึกว่าปีละครั้ง
โอเคเนาะ
ค่ะโอ้ แล้วโนแมว
โอ้ได้โอ้ได้เยอะไปนะนี่นี่นี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเด็ดเอง ค่ะค่ะทุกคนเอาวะค่ะหลังจากที่แบบขับรถมานะคะ ก็ได้เจอน้องเห็ด เห็ดลม ก็เลยแวะเก็บเห็ดก่อน
เฮกโล
โอ้นี่นะคะ เห็ดลม จัดไป เอาไปตำน้ำพริกเนาะ
เอาไปตำน้ำพริกค่ะ
ว้าวมามามาเน่เน่เน่
เดี๋ยวมัน
ว้า
นี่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 
ว เฮ้ยเห็ดลมกลิ่นจะหอม อยากกินแล้วอ่ะ
ใหม่ๆสดๆหายาก
<laughs> หายากนะคะสดๆแบบนี้
เนี่ย
อ้าว
นี่นี่นี่นั่นนะ
มีอีกมีอีกมีอีก
โอ้ได้นั่นตื่นซ้อนนะ
ยังไม่หมดครับยังไม่หมด
อันนี้ค่ะอันนี้
อันนี้ไหนไหนไหนเอ่ยโอ
อันนี้นะคะอันนี้ดอกมันยังไม่บานพอนะคะอันนี้
้ เดี๋ยวเราก็จะเก็บนะครับ
นี่ สู้
นั้น นั้น
เสียงน้ำแบบน่ารักมาก อ่ะ
เนี่ย นี่น้ำนมแมว อุ๊ยอันนี้สวยจัง อุ๊ย อุ๊ยสวย อุ้ยติ๋มได้เห็ดมาด้วยโอ้โห ดมหน่อยสิ
หอม
อืม
หอมอะไร
เอาไปทำน้ำพริกเนาะจะลำตำน้ำพริก
จีแล้วก็ตำ
เห็ดลม เมื่อกี้ตอนที่ขับไปเจอเห็ดลมแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เจอเห็ดไข่ห่านดู ไหนเนี่ยดูสินอน ว้าว สองดอก โอ้ นี่เห็ดไข่ห่านโอ้
คุณเก็บไปข้างในแหละเก็บไปนั่งโชว์
ใช่
พอไม่ทัน
เห็ดไข่ห่านนี่คือไม่เคยเก็บเลยนะคะเพิ่งเคยเก็บก็วันนี้แหละว้าว ก็ จะบอกกับทุกคนว่า แอปปอก็จะพักรถกลางทางก่อนนะคะพักน้องไว้ นี่เพราะว่าพักเก็บดอกแอร์พักพักเก็บเห็ดด้วยแล้วก็ พักรถอันเก่าครึของเรานะคะไม่ใช่ละก็คือรถก็เก่านะคะคนก็แก่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> รถเก่าแล้วนะคะก็ต้องพักหน่อยเพราะว่าพาน้องขึ้นดอยเนาะใช้ใช้แบบนางใช้แรงเยอะก็ต้องให้รถพวกนี้พักก่อนนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะแอปปอจะพาไปที่วัดพระธาตุดอยเกิ้งเนาะคลิปนี้ก็เป็นข้างทางการขึ้นไปยังวัดพระธาตุดอยเกิ้งนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอปปอด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
แอร์ปลาคา